มาชมพระบูชานะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ นี่ครับนี่เป็นรุ่นแรกครับ สร้างปี 42 นะครับ จำนวนสร้าง 99 องค์เองนะครับนี่ อันนี้ปี 43 นะจำนวนสร้าง 300 องค์นะครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ ท่านใดชอบประเภทพระบูชานะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ สามารถมาชมได้ที่ศูนย์การค้าพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ครับ ร้านแจ็คเสมานะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เป็นพระบูชานะครับ สามารถ เก็บไว้บูชาที่บ้านหรือร้านค้าที่เรามีนะครับ ตั้งบูชานะครับ ใครที่ เป็นลูกศิษย์สายหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับ ของดีนะครับ สวยๆนะครับ สามารถมาชมได้นะครับ ที่ร้านแจ็คเสมานะครับ มาพูดคุยกับเขาได้เลยนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ นี่ครับพระบูชา ที่ร้านแจ็คเสมานะครับ หลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับ